สวัสดีครับผมเชฟชุมพลแจ้งไพรครับวันนี้มาพบกับเมนูง่ายๆกับเตาอบไฟฟ้า Lucky Flame EMV เก้าเจ็ดห้า เอ็ม ครับแล้วเมนูง่ายๆสำหรับวันนี้ก็คือลาซานญ่าเขียวหวานไก่บ้านนั่นเองครับผมใช้มะเขือม่วงซึ่งมาสไลด์เป็นแผ่นและนำไปลวกกับน้ำแทนแผ่นแป้งลาซานญ่านั่นเองครับ อันแรกเลยครับใช้มอสซาเรลล่าแล้วก็พาร์เมซานโรยก้นพิมพ์นะครับผมใช้มะเขือปูลงไปก่อนใช้เนื้อเขียวหวานซึ่งผัดปรุงรสเรียบร้อยแล้ว โหระพาผมก็ใส่ไปเพิ่มเสร็จแล้วก็ใส่บีชาเมลมอสซาเรลล่าโรยลงไปนะครับพาร์เมซานเล็กน้อยอีกหนึ่งชั้นจะปิดด้วยมะเขือ พอชั้นต่อไปตัวแกงเขียวหวานวางด้วยโหระพาก็โรยมอสซาเรลล่าลงไปตามด้วยพาร์เมซานเล็กน้อยนะครับบีชาเมลเช่นเดียวกันอย่างนี้ อีกหนึ่งชั้นสุดท้ายนะครับ ท้ายสุด เราตามด้วยบีชาเมล เคลือบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราใส่ใบสักเล็กน้อยมอสซาเรลล่าชีสอีกรอบหนึ่งพาร์เมซานครับ แค่นี้ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปเข้าเตาอบด้วยอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลาซานญ่าเขียวหวานไก่บ้านง่ายๆแล้วอร่อยด้วยครับ